สวัสดีค่ะ กลับมากับครูพีมอีกครั้ง วันนี้ในคณิตศาสตร์ป .1 เราจะมาเรียนกันเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ 11 ถึง 20 ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่ามาตรฐานการเรียนรู้ที่เราจะได้รับไปคือมาตรฐานการเรียนรู้ข้อ 1.1 เหมือนเดิมเลย แต่ตัวชี้วัดวันนี้เราจะได้กลับไปถึง 2 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดแรกคือข้อ 1.1 ป 1/2 และอีกตัวชี้วัดหนึ่งคือข้อ 1.1 ป 1/3 นะคะ โอเค และแน่นอน 3 อย่างที่เราจะต้องได้กลับไปในจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 เลยคือ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเราจะต้องอธิบายวิธีการเรียงลำดับจำนวนนับ 11 ถึง 20 ได้ ข้อที่ 2 เราจะต้องเรียงลำดับจำนวนนับ 11 ถึง 20 เขียนเรียงออกมาได้เลยนะ และข้อที่ 3 แน่นอนทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้ว เราจะต้องมีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ครูพิมพ์จัดเตรียมให้กับพวกเราทุกคน พร้อมไหม ไม่ได้ยินเลย พร้อมไหมคะ โอเค ไปดูกันก่อนเลย ก่อนอื่นช่วยกันสังเกตผลไม้ 3 ชนิดนิดหน่อย แต่ยังไม่ใช่ผลไม้ตรงนี้นะ ให้สังเกตผลไม้ 3 กลุ่มนี้ มีสตรอเบอรี่ แอปเปิลและส้ม ถามว่ากลุ่มแรกเลย สตรอเบอรี่ที่ผลเล็กๆ สีแดงๆ ตรงนี้ มีทั้งหมดกี่ผลคะช่วยกันนับเลย มีทั้งหมดกี่ผล กี่ผล มีคนตอบถูกด้วยกี่ผลดังๆ 10 เท่าไหร่คะ 18 ผลถูกต้อง กลุ่มด้านล่างคือ 1 10 และกลุ่มด้านบนอีก 8 ผลก็จะเป็น 18 ผลรวมกัน ต่อไป ผลไม้ตรงชนิดตรงกลางแอปเปิลของเรา แอปเปิลมีทั้งหมดกี่ผลคะ กี่ผล โอเค ถูกต้อง 12 ผลไม่ยากเพราะมันเป็นกลุ่ม 10 แล้วก็นับเพิ่มอีก 2 ก็เป็น 12 นั่นเอง สุดท้ายส้ม ผลไม้ชนิดนี้หวังว่าทุกคนน่าจะเคยรับประทานกันแล้วนะคะ ส้ม อ้าว ครูพิมพ์เผลอกดคำตอบไปแล้ว 14 ผลถูกต้องไหม ถูกต้องมีคนตอบมาแล้วด้วย โอเค 14 ผลถูกต้อง ไม่ยากนะ เขาใจดีแบ่งเป็นกลุ่ม 10 แล้วเราก็นับส่วนที่เหลือเป็นกลุ่ม 10 นับส่วนที่เหลือแล้วก็เป็นกลุ่ม 10 แล้วก็นับส่วนที่เหลือ มีสตรอเบอรี่ 18 ผล แอปเปิล 12 ผล และส้ม 14 ผล คำถามถามว่า จากจำนวนผลไม้ทั้งหมดนี้จำนวนผลไม้ที่น้อยที่สุดคือเท่าไหร่คะจำนวนผลไม้ที่น้อยที่สุดคือ 12 ถูกต้อง 18 12 14 ที่น้อยสุดคือ 12 แล้วจำนวนผลไม้ที่มากที่สุดล่ะ มากที่สุดเลยนะ คือเท่าไหร่คะ 18 ถูกต้องแต่เราจะมาถามคำถามง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ถามแค่น้อยที่สุดมากที่สุดไม่ได้เพราะครูพิมพ์จะถามต่อว่าแล้วหากครูพิมพ์ต้องการ ทราบจำนวนแล้วเรียงลำดับจำนวนได้เราจะสามารถใช้ความรู้อะไรมาช่วยในการเรียงลำดับจำนวนของผลไม้3กลุ่มนี้ตอนนี้รู้แค่น้อยที่สุดมากที่สุดใช้ความรู้เรื่องอะไรคะ ถูกต้องมีคนตอบถูกแล้วคือการเปรียบเทียบทีละคู่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะทีนี้เราจะมาเรียงลำดับกันไปดูกันก่อนเลยถ้าครูพิมพ์ต้องการเรียงลำดับจำนวนนับ18 12 14เราเปรียบเทียบทีละคู่ใช่ไหมมาดูคู่แรกกันก่อนเลย คู่แรกครูพิมพ์ต้องการเปรียบเทียบ18กับ12เห็นไหมจำนวนสตรอเบอรี่และจำนวนแอปเปิลพอจับคู่กันออกมาเห็นได้ชัดเลย18ทำไมกว่าจำนวน18มากกว่า12หรือเราจะพูดได้ว่า12น้อยกว่า18ก็ได้เช่นกัน ทันนะคะต่อไป เปรียบเทียบทีละคู่นะคู่ต่อไป12กับ14เปรียบเทียบออกมาจับคู่ให้เรียบร้อยฉะนั้นเห็นทันที12ทำไมกว่า14 12น้อยกว่า14หรือเรียกว่า14มากกว่า12ก็ได้เหมือนกันทันไหมคะฉะนั้นจากจำนวนต่างๆเหล่านี้18มากกว่า12 12น้อยกว่า18อย่างหนึ่งได้12น้อยกว่า14หรือ14มากกว่า12แสดงว่าจำนวนไหนน้อยที่สุด ถูกต้องเราก็สามารถสรุปได้เลยว่า12คือจำนวนที่น้อยที่สุดทันไหมคะ ต่อไปเปรียบเทียบทีละคู่ต่อไปครูพิมพ์ต้องการเปรียบเทียบจำนวน18กับ14เปรียบเทียบให้เรียบร้อยเห็นชัดเจนเลยว่า18มากกว่า14หรือ14น้อยกว่า18ก็ได้เช่นกันทันไหมคะ จากที่เมื่อกี้เราเปรียบเทียบว่า18มากกว่า12และ18มากกว่า14ฉะนั้นจากข้อความตรงนี้รู้ทันทีจำนวนที่มากที่สุดคือ18แสดงว่า18มากที่สุดนะจากการเปรียบเทียบที่เรารู้ว่า18กับ12 12กับ14และ18กับ14เราก็สามารถสรุปออกมาได้เลยว่า18มากกว่า12และ18ก็มากกว่า14ด้วยหรือจะเรียกได้ว่า12น้อยกว่า14และ12น้อยกว่า18นั่นเองทันไหมคะ โอเคเรียบร้อยนะทีนี้ไปดูต่อกัน เราเปรียบเทียบทีละคู่มาแล้วฉะนั้นถ้าควีมต้องการเรียงลำดับจำนวนนับ18 12 14จากน้อยไปหามากจะเรียงได้เป็นเท่าไหร่คะน้อยที่สุดคือ12ตัวต่อไป14และ18ถูกต้องก็เป็น12 14และ18นั่นเอง ทันนะคะต่อไปถ้าเปลี่ยนไหมล่ะครูพิมพ์ต้องการเรียงลำดับจำนวนนับ18 12 14แต่จากมากไปน้อยจากมากไปน้อยจะเรียงลำดับได้อะไรเริ่มจับจำนวนที่มากกว่าก่อนมากที่สุดคือ18ลองลงมา14และตัวสุดท้ายคือ12ก็จะเป็นมากไปน้อยได้แก่18 14และ12นั่นเองทันไหมคะ โอเคทันนะฉะนั้นเรามาตรวจสอบความเข้าใจผ่านบัตรตัวเลขต่อไปนี้กันดีกว่าคำถามถามว่าจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดน้อยที่สุดนะน้อยที่สุด11 19 17หรือ15ตอบพร้อมกันน้อยที่สุดที่สุดมีเพียงตัวเดียวคือ11ถูกต้องทันนะต่อไปถามว่าแล้วจำนวนใดมีค่ามากที่สุด11 19 17หรือ15คะ ตอบว่า19ถูกต้องเยี่ยมมากฉะนั้น เราได้จำนวนที่น้อยที่สุดและได้จำนวนที่มากที่สุดและครูพิมพ์ถามก่อนว่าหากเราต้องการเรียงลำดับจากน้อยไปมากจากบัตรตัวเลขนี้คำว่าน้อยไปมากเราจะต้องมีหลักการเรียงไงบ้าง ถูกต้องจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะคือจำนวนที่น้อยที่สุดจำนวนที่ขวาก็จะมากขึ้นตามลำดับนะน้อยที่สุดมาก่อนทันนะฉะนั้นน้อยที่สุดของที่นี่คือ11บัตรต่อไปเรียงลำดับต่อมาเลยคือ15ถัดจาก15มากขึ้นอีกก็เป็น17และตัวสุดท้ายตัวที่มากที่สุดคือ19นั่นเองทันไหมคะ โอเคต่อไปมีน้อยไปมากก็ต้องมีมากไปน้อย แน่นอนบัตรคำชุดเดิมแต่ถามก่อนว่าการเรียงลำดับมากไปน้อยหลักการคืออะไรคะ โอเคคือจำนวนที่อยู่ทางซ้ายที่สุดคือจำนวนที่มากที่สุดจำนวนที่อยู่ทางขวาก็จะน้อยลงตามลำดับฉะนั้นจากบัตรตัวเลข4จำนวนนี้ตัวเลขที่มากที่สุดคือ19ถูกต้องน้อยลงมานะน้อยลงจาก19ลำดับต่อไปคือ17ถูกต้องถัดลงมาตัวต่อไปคือ15และน้อยที่สุดของเราก็คือ11นั่นเองทันไหมคะ โอเค ถามต่อจาก12 13ช่องว่าง15 16จากโจทย์เป็นการเรียงลำดับแบบใดน้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อยตอบว่าเรียงลำดับจาก น้อยไปมากเยี่ยมมากถูกต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมากเก่งมาก ไม่งงนะโอเคแต่จะถามแค่นั้นไม่ได้คำถามถามต่อว่า แล้วจำนวนในกล่องสี่เหลี่ยมคือจำนวนใดอ่ะอย่าเพิ่งตอบใจเย็นให้เวลาคิดก่อน12 13ช่องว่าง15 16จำนวนนั้นตอบพร้อมกันจำนวนนั้นคือ14เยี่ยมมากถูกต้องแล้วครูพิมพ์ถามว่าเพราะอะไรล่ะเราถึงรู้ว่ามันคือ14เพราะอะไร ถูกต้องเพราะ14มันคือจำนวนที่มากกว่า13แต่น้อยกว่า15มันมีจำนวนเดียวเลยก็คือ14นั่นเองที่เป็นจำนวนนับของเราทันไหมคะ โอเคตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจกันตอนนี้ทุกคนนั่งตัวตรงใครพร้อมทำแบบฝึกหัดนั่งตัวตรงกอดอกให้เรียบร้อย โอเคไม่ต้องใช้สมุดหนังสือตอนนี้ช่วยตอบครูพิมพ์เสียงดังฟังชัดเมื่อมีคำถามพร้อมนะคะ คำถามถามว่า สีใดคือจำนวนมากที่สุด และสีใดคือจำนวนน้อยที่สุด13สีเหลือง11สีชมพู16สีเขียว15สีฟ้าและ18สีส้มคำถามแรกก่อนนะสีใดคือจำนวนที่มากที่สุดตอบว่าสีส้มถูกต้อง18คำถามต่อไปถามว่าแล้วสีใดคือจำนวนที่น้อยที่สุดสีอะไรพร้อมแล้วตอบว่าสีชมพูถูกต้อง11ของเรานั่นเองทันนะคะ ทันไหมโอเคโอเคเรียบร้อยยังไม่หมดมีอีกหนึ่งคำถาม ขอตัวเลขชุดใหม่ขึ้นมาเลยถามเหมือนเดิมสีใดที่มีจำนวนมากที่สุดและสีใดที่มีจำนวนน้อยที่สุดดูใหม่นะนี่ตัวเลขชุดใหม่แล้วนะสีเหลือง17สีเขียว20สีชมพู19สีฟ้า12และสีส้ม14สีใดคือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดมากที่สุดตอบพร้อมกันคือสีเขียวถูกต้องเยี่ยมมาก20นะเยอะมากสุดเลย20แล้วถามว่าสีใดคือจำนวนที่น้อยที่สุดตอบพร้อมกันคือสีฟ้าถูกต้อง12นั่นเองโอเคใครถูกทั้งสองชุดตัวเลขเลยยกมือขึ้นโอเคเยี่ยมมากยังมีคำถามต่อถามว่า หากครูพิมพ์นำจำนวน13 11 16 15 18นำจำนวนเหล่านี้มาเรียงลำดับจากน้อยไปมากจะเรียงลำดับ ได้เป็นอย่างไร หาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนนะน้อยที่สุดของเราคือ11ถูกต้องตัวต่อไปมากขึ้นตามลำดับคือ13ถูกต้องมากขึ้นไปอีกดูที่นี่ก่อนนะคือ15ถูกต้องแล้วมากขึ้นไปอีกโหมากขึ้นไปอีกนิดเดียวเลยคือ16และมากที่สุดก็คือ18นั่นเอง เรียบร้อยแล้วเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้แก่11 13 15 16และ18นั่นเองทันไหมคะ ต่อไป ถามว่าถ้าคุณต้องการนำจำนวนเหล่านี้มาเรียงลำดับจากมากไปน้อยมี 17 20 19 12 และ 14 มากไปน้อยมากไปน้อยต้องหาตัวไหนก่อนตัวที่ มากที่สุดฉะนั้นมากที่สุดของเราคือ 20 ถูกต้องแล้วมันจะค่อยๆน้อยลงตามลำดับนะน้อยลงตามลำดับตัวต่อไปลงมานิดเดียวเลยคือ 19 ถูกต้อง ตัวเลขตัวต่อไปน้อยลงมาอีกลำดับหนึ่งคือ 17 ถูกต้องและน้อยลงมาอีกตามลำดับนะคือ 14 และแน่นอนตัวที่น้อยที่สุดคือ 12 เยี่ยมมากถูกต้องทันไหมคะเยี่ยมมาก ฉะนั้นเรามาร่วมกันสรุปก่อนว่าการเรียงลำดับจำนวนนับสิ่งสำคัญเลยทำอย่างไรได้บ้างถ้าเราต้องการเรียงลำดับจำนวนนับ 11 ถึง 20 เราเรียงได้2แบบนะจากน้อยไปมากหรือจากมากมาน้อยก็ได้เหมือนกันเขาบอกว่าเราสามารถเรียงลำดับจำนวนนับ 11 ถึง 20 เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยทันไหมเราเจอสิ่งของเรียงลำดับจากตรงนี้กลุ่มผลไม้ตรงนี้ที่คุณแม่ซื้อมากลุ่มเครื่องเขียนของฉันกลุ่มเครื่องเขียนของเพื่อนเราของน้องเราของพี่เราแล้วก็มาเรียงลำดับได้ทันไหมคะว่าใครมีมากมีน้อยทันนะโอเคและแน่นอนก่อนเราจากกันเราจะต้องทำแบบทดสอบกันก่อนครั้งนี้มาดูแบบทดสอบกันเลยว่าครูพิมพ์ยกตัวอย่างแบบทดสอบอะไรมาบ้างคำถามแรก ถามว่าจำนวนนับที่มากกว่า 11 แต่น้อยกว่า 13 คือจำนวนใดเหมือนเดิมใครตอบ 1 เดี๋ยวชู 1 ใครตอบ 2 เดี๋ยวชู 2 และใครตอบ 3 เดี๋ยวชู 3 ใจเย็นๆรอก่อนมากกว่า 11 แต่น้อยกว่า 13 พร้อมแล้วชูคือข้อ 2 ถูกต้องเพราะอะไรดูในวงเล็บเห็นไหม11 ตัวต่อไป 12 และ 13 ตัวเลขที่มากกว่า 11 12 มากกว่า 11 จริงไหมจริงแล้วเขาบอกน้อยกว่า 13 12 น้อยกว่า 13 จริงไหมจริงฉะนั้นก็เป็นได้แค่ 12 ตัวเดียวเท่านั้นทันไหมคะ โอเคต่อไปคำถามถามว่าจำนวนนับที่มากกว่า 13 แต่น้อยกว่า 17 มีกี่จำนวนไม่ได้ถามว่าคืออะไรแล้วนะถามว่ามีกี่จำนวนตัวเลขที่มากกว่า 13 มากกว่า 13 คือไม่เอา 13 แต่น้อยกว่า 17 มีกี่จำนวนให้เวลาคิดเอาลองนับนิ้วเลยใช้นิ้วนับได้เลยไม่มีปัญหา ให้เวลา เหมือนเดิมใครตอบ1เดี๋ยวชู1ใครตอบ2เดี๋ยวชู2และใครตอบ3เดี๋ยวชู3พร้อมนะ นับนิ้วเรียบร้อยพร้อมแล้วตอบกี่จำนวนข้อที่1ถูกต้อง3จำนวนได้แก่อะไรบ้างก็คือ14 15แล้วก็16เห็นไหมเห็นมือเมื่อกี้ครูพิมพ์นับนิ้วด้วยนะมากกว่า13แต่น้อยกว่า17มากกว่า13คือแม่13ก็นับต่อ14 15 16เรียบร้อยแล้วทันไหมคะ โอเคต่อไปข้อใดเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย1 2หรือ3ให้เวลาตรวจสอบเชิญค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยนะคะและ คำตอบตอบว่าพร้อมแล้วชูข้อที่3ถูกต้องมากไปน้อยถูกไหมดูช้อยข้อที่3เลย18 16 13และ11ถูกต้องตามลำดับเรียบร้อยเลยโอเค เรียบร้อยแล้วและสุดท้ายก่อนเราจากลากันเหมือนเดิมประเมินความเข้าใจของเราว่าสิ่งที่วันนี้เราได้เรียนกับครูพิมพ์ไปเราเข้าใจมากน้อยเพียงใด0คือไม่เข้าใจเลย10คือเข้าใจทุกอย่างเลยให้กี่คะแนนพร้อมแล้วชูขึ้นมาเลยโอเคเยี่ยมมากเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ